สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูเรื่องของการ remove participant ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยออกวิธีการก็คือไป remove ก่อนนะคะ สมมุติต้องการ remove คนนี้ เขาก็จะถามว่าต้องการ remove ใช่ไหม ก็ตอบ remove ไม่ต้อง send report พอเสร็จปุ๊บ จะลองจอยเข้ามาอีกหนึ่งรอบ ที่เขาสามารถจอยกลับมาได้ตรงนี้เพราะว่าเราได้ทำการกำหนดเขาสามารถที่จะ rejoin กลับมาได้ ดังนั้นเราจะไปดูวิธีการเซตกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขากลับมาได้ วิธีการก็คือไปล็อกอินที่ Zoom เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วให้ไปที่ Setting ก็คืออยู่ในส่วนของ Personal ตัวนี้นะคะ Setting เพื่อให้เร็วก็เลือกที่ตัว In Meeting Basic แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เราก็จะมาดูในส่วนของการไม่อนุญาตนะคะ ให้คนที่ remove นั้นกลับเข้ามาในห้องใหม่ได้ เราก็ปิดตรงนี้ เสร็จแล้วอย่าลืมเลื่อนลงมา แล้วก็ regenerate เพื่อต้องการอัปเดต ทีนี้เราก็กลับไปที่ Zoom ใหม่ แล้วก็ทำการ remove คนนี้ใหม่ แล้วจะดูว่าเขากลับมาอีกได้ไหม ผลก็คือเขายังสามารถกลับมาใหม่ได้ เพราะว่าการตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้นะคะ ตรงที่บอกนี้ ถ้าเรามาตั้งในขณะที่เราเปิดห้องไว้อยู่แล้ว จะยังใช้งานไม่ได้ จะมีผลใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราได้เริ่มประชุมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขายัง admit เข้ามาได้ สมมุติว่าเราได้ทำการจบ meeting ออกไปก่อน แล้วเราก็สตาร์ทเข้ามาใหม่ แล้วก็จะให้เขาทำการ add เข้ามาใหม่เหมือนเดิม คราวนี้เราทำการ remove ใหม่ แล้วก็ลองให้เขาจอยเข้ามาใหม่ คราวนี้เขาจะจอยกลับมาไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราได้กำหนดให้เขาไม่สามารถที่จะเข้าห้องใหม่ได้ การตั้งค่า setting ต่างๆในนี้นะคะ จะมีผลก็ต่อเมื่อเราได้ทำการกำหนดค่าไว้ก่อน เริ่ม start meeting ก็คือก่อนที่จะคลิก start ตรงนี้ค่ะสำหรับตรงนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ